สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับน้องแตงโมอีกคือเก่าจ้าตอนนี้เรากลับมาบ้านเลยอยู่บ้านแล้วจ้าเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆคนถามว่า ตอนนี้น้องแตงโมอยู่ไสก็คือตอนนี้น้องกลับมาบ้านแล้วเด้อจ้าอันนี้เป็นคลิปแรกที่น้องอยู่บ้าน <laughs> ก็คือหลายมื้อแล้วที่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ <laughs> ก็แบบ ฝนมันตกแดแล้วบรรยากาศมันดีเลยนะก็เลยนอนอย่างเดียว <laughs> มื้อนี้ก็พบกับน้องอีกคือเก่าเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าบางก็มี เอฟ ซี หลายๆคนแล้วคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังน้องคือแบบบ่ถ่ายอันอื่นแน่เนาะก็คือแบบ บ่ได้ออกไปไสเลยจ้าซุมื้อนี้คือคือกลับมาบ้านแล้วบ่ได้ออกไปไสเลยก็คือตอนเราอยู่จังหวัดเลยก็คือแบบเราไปกรีดยางก็คือกรีดยางอย่างเดียวเนาะ <laughs> บ่ได้ออกไปไสเลยแดะ <laughs> เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานอย่างเดียว <laughs> มาจ้ะมื้อนี้เราก็มาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้จะเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆเราเด้แบบ ชนเผ่าของน้องกินหั้นแหละเนาะเพราะว่าอาจจะลาวลุ่มบ่เคยกินแบบ ลาวลุ่มบ่เคยกิน <laughs> นั่นเว้าไปเว้ามาก็ลิ้นกลับกันแล้วบัดนี้ <laughs> ก็คือแบบลาวลุ่มบ่บ่เคยกินเพราะว่าเขาก็บ่ลำกินคือกันนั่นแหละเนาะมันเป็นอาหารที่ของชนเผ่าที่น้องมักกินเนาะนี่ก็คือแบบนี่ไง อันนี้ อันนี้ก็คือสมุนไพร นี่ อันนี้สีแดงๆเดี๋ยวนี้นะบ่ลำมีแล้วเด้อมีแต่ว่าตะกี้ผู้เฒ่าผู้แก่เขาปลูกไว้อืมเดี๋ยวนี้ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เขา ไปเบิดแล้วก็คือเอาอันนี้ยอดผักอันนี้ไปนำเบิดอันนี้ก็คือจะเป็นยา บ่ฮู้ว่าบำรุงอีหยังก็คือแบบน้องเป็นคนเลือดจางเนาะมื้อนั้นไปกวดอยู่จังหวัดเลยนี่แหละไปกวดแล้วเขาว่าหมอบอกว่าน้องเป็นคนเลือดจางให้บำรุงได้เด้อ อันใดแดงเขาก็จับกินมาเบิดนั่นแหละ <laughs> ผู้ใดฮู้ก็บอกได้เด้ออันที่บำรุงเลือดหั้นนะนี่มื้อนี้เราสิมาแกงใส่นี่ ไก่ อันนี้ไก่เราซื้อเมื่อวานโตหนึ่งประมาณแสนสามแสนสามก็น่าจะร้อยกว่าบาทนี่แหละเนาะเพราะว่าเงินบาทมันขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นกับอารมณ์ของคนเลย <laughs> เราจะใส่ขิงแหน่น้อยหนึงประมาณสองอันนี่แหละเนาะตอนนี้เราไปคั่วกันเลย นี่ กลับมาสู่หม้อดำของเราคือเก่าจ้า <laughs> อันนี้เราใส่น้ำมันไปหน่อยนึง แล้ว กลับมาสู่หม้อดำน้องคือเก่า ตัวนี้แห้งดำกว่าตัวเราอยู่ไทยเด้อเนาะ <laughs> อืม เราก็จะเอาไข่เออไข่เนี่ยโอ้ยเนาะนั่นแหละหลายมื้อเป็นคนย้ำเราบ่ถ่ายคลิปไปจังซั่นแหละ อันนี้จะเป็น เนื้อไก่ เราจะใส่ลงไปเราคั่วให้มันหอมๆนะ นี่ แต่กี้อยู่บ้านแบบ เฮาอยู่บ้านเฮาเป็นคนฮีตคองอัน ฮีตคองผีเนาะเขาว่า <laughs> ยามที่เฮาเฮ็ดผีนะได้กินซุมื้ออยู่แหละ ได้กินจนว่าอีเบื่อเลย แต่เดี๋ยวนี้นะก็คือแบบ เฮาไปเข้าศาสนาอีหยังบ่ฮู้ตอนนี้ก็คือแบบพ่อแม่แยกกันเนาะอีแม่ก็ไปเข้าเขาเอิ้นอิหยังคริสต์ส่วนอีพ่อก็ไปเอาเมียใหม่ก็น่าจะเข้านำเขา ศาสนาผีอยู่คือเก่านั่นแหละ <laughs> แต่ส่วนลูก ศาสนายังบ่ฮู้เลย คันได้ผู้บ่าวลาวลุ่มก็ศาสนาพุทธ <laughs> เข้าวัดเข้าวา เขาก็จะใส่เกลือ เพื่อให้อันเนื้อไก่มันอันนั้น มันมีน้ำมีนวล มันมีรสชาติหน่อย เราจะคั่วให้มันแหบๆให้น้ำตัวที่นี้มันแห้ง แล้วเขาก็จะเอาน้ำใส่ แบบง่ายๆเลยทุกคน ง่ายมากเลยเมนูนี้นะ ฟืนกับฟืนเปียกนี่ดิ เอ้ยสมพอนะมันบ่ลุกจากเทื่อเนาะ คั่วให้มันหอมก่อนแล้วจึงเอาน้ำใส่ด้วยทุกคน ก็คือบ่มีไผไปเฮ็ดตามหรอกนอกจากน้องผู้เดียว ถ้ามันสิเปียกปานนี้มันคือสิบ่ได้กินแล้วเนาะทุกคน ฟืนน่ะนะ เปียกคักเปียกแน่ฝนก็ตกแท้ตกว่าตกแต่อยู่ในบ้าน แต่ว่าอยู่นาน่ะมันบ่ตกปีนี้คือสิบ่ได้กินข้าวแล้วเนาะเฮานี่ บางบ่อนก็น้ำท่วมเลย เครื่องปรุงเขาจะบ่มีหลายเดี๋ยวเขาจะใส่เกลือกับแป้งนัวอย่างเดียวผงชูรสนะคะ ใส่แค่ผงชูรสกับเกลืออย่างเดียว เอาให้มันแหบๆเลย ให้มันหอมๆเลยทุก มันบ่หอมมันจะแซ่บ ร้อนมาก ปาดหม้อของที่ดำเลยเนาะ อื้อหือหอมขิงมาแล้วนะเนี่ย นี่เนื้อไก่ ไก่ก็ได้ซื้อเอาซุมื้อนี้นะ ตะกี้เลี้ยงเด้เดี๋ยวนี้เริ่มขี้คร้านแล้ว แต่ว่าก็สิเริ่มมาเลี้ยงแหละ เพราะว่าซื้อหั่นน่ะมันแพงหลาย มันโคตรแพงเลย ใส่เลย พอแค่นี้พอบ่ต้องใส่หลาย ใส่หน่อยเดียวพอ แล้วเราก็จะต้มมันไว้อยู่นี่ แล้วถ้ามันฟดแล้วเราก็จะเอาผักเขาใส่ลงไป นี่ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบเริ่มฟดแล้วบ่แม่นเริ่มแล้วมันฟดแต่โดนมาแล้ว <laughs> ตอนนี้คือคือแบบมันเราจะถึงเวลาเราต้องเอา นี่สมุนไพรของเราใส่ลงไปแล้ว นี่เราใส่ลงไปเลย ว้าว ตัวนี้นะเรามาแบบเรามาซอยๆๆมานึ่งกับไก่ก็แซ่บคือกันเดะ นี่ มันก็จะออกน้ำเป็นแดงๆนี่ไง หน้ามันเริ่มแดงแล้ว นั่นแหละ เขาว่าบำรุงเลือด <laughs> หาว่าไปทัวร์นะค่อยกันได้ ต้องใส่ต้องได้กินเลือดแล้วนะ บำรุงเลือด เลือดแปลงสะบ้อเฮา ต้มหน่อย ต้มให้มันเปื่อยๆก่อน สีเริ่มออกมาแล้วทุกคน นี่ ว้าว ใครเคยกินเนี่ย <laughs> มีใครเคยกินบ้าง นี่ เริ่มสุกแล้วเขาก็จะตบท้ายด้วยพริกไทย พริกไทยอยู่ไหนอ่ะ นี่ใส่พริกไทยลงไป อุ๊ย เออ ลงไปเยอะๆให้มันหอมๆ นี่ก็ซื้อเอาเด้นี่ ถุงละพันพุ่นน่ะ พันกีบเด้อ <laughs> อืม อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้วนะเนี่ย ไป วันนี้เราไปกินข้าวกัน มาจ้าทุกคนนี้ ตอนนี้ก็คือแบบสุกเรียบร้อย น้ำมันจะออกแดงๆน้อยนึงนะจ้า มาจ้ามากินข้าวน้ำกัน ข้าวแนวเดียว แล้วก็ข้าวเจ้าฮ้อนๆจ้า ชิมน้ำมันก่อน อืม แซ่บ หอมพริกไทย นัวอีหลี อื้อหือ ฮ้อน <laughs> กินกับข้าวเจ้า อื้อหือ อืม อืม มันกินทั้งไข่มัน อร่อยมากเลย ซดแต่น้ำด้วยนี่ แล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบไปสำหรับนะ กินไปก็อายไปทุกคน <laughs> ทั้งกินทั้งอายนะ <laughs> แล้วฝากติดตาม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย สบายดี